ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครแม่สอดเข้าร่วมการประเมินตามองค์ประกอบการดำเนินงานป้องกันการบาดเจ็บจากอุบัติเหตุทางถนนระดับอำเภอค่ะ
ณ ห้องประชุมวงธนสารสินชั้นสองที่ว่าการอำเภอแม่สอด เขตเทศบาลนครแม่สอด ว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละครนายกเทศมนตรีนครแม่สอด สั่งการให้นายฉลองเขียวนันใจเจ้าพนักงานฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยชำนาญการเทศบาลนครแม่สอด จัดเจ้าหน้าที่เข้าร่วมการประเมินตามองค์ประกอบการดำเนินงานป้องกันการบาดเจ็บจากอุบัติเหตุทางถนนระดับอำเภอโดยมีป้องกันภัยอำเภอแม่สอดเจ้าหน้าที่ตำรวจองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้ารับการประเมินอย่างพร้อมเพรียงด้วยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตากได้จัดแผนออกประเมินตามองค์ประกอบการดำเนินงานป้องกันการบาดเจ็บจากอุบัติเหตุทางถนนระดับอำเภอเพื่อติดตามสนับสนุนการขับเคลื่อนกลไกการดำเนินงานป้องกันการบาดเจ็บจากการจราจรตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขและศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนและประเมินการดำเนินงานระดับอำเภอและระดับตำบลในพื้นที่เก้าอำเภอของจังหวัดตากทางอำเภอแม่สอดจึงได้รับการประเมินในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนการขับเคลื่อนกลไกการดำเนินงานป้องกันการบาดเจ็บจากการจราจรตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขและศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนและเพื่อเป็นการประเมินการดำเนินงานติดตามกำกับการดำเนินงานระดับอำเภอและระดับตำบลด้วย